เปิดเส้นทางความรักคู่รักวัยรุ่นคนบันเทิงชื่อดัง ตงตงกฤษกรและเบสรักษ์วนีย์ ไม่ง่ายกว่าจะมีวันนี้ ฝ่ากระแสดราม่านับครั้งไม่ถ้วน เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่เคยได้ยินชื่อของตงตงกฤษกรและเบสรักษ์วนีย์นะคะ คู่รักชื่อดังที่ฝ่ายชายเป็นถึงพระเอกหน้าหล่อดาวรุ่งของช่องวัน 31 ส่วนฝ่ายหญิงนะคะ ก็เป็นลูกสาวของนักมวยในตำนาน สมรักคำสิงห์ค่ะ และก็เป็นยูทูบเบอร์อีกด้วยค่ะ ทั้งคู่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักวัยรุ่นคนบันเทิง ที่เรียกว่าหวานจนมดขึ้น แถมยังผ่านดราม่ากันมาอย่างหนักหน่วง ตั้งแต่เปิดตัวยันคบกันนะคะ แต่ทั้งคู่ก็พิสูจน์จนผ่านมาได้ วันนี้นะคะ เราก็เลยพาทุกคนมาย้อนดูเส้นทางรักของตงตงกับเบส คู่รักวัยรุ่นชื่อดังกันค่ะ ในปี 2564 นะคะ ตงตงและเบสได้โคจรมาเจอกันในละครเรื่อง กู้ภัยหัวใจสู้ ทางช่องวัน 31 ค่ะ เบสชวนตงตงมาออกช่อง YouTube ตัวเอง โผล่เซอร์ไพรส์ยาย ซึ่งเป็นแฟนคลับของตงตง เริ่มมีภาพหวาน ทั้งใส่เสื้อคู่ไปเที่ยวสวนสนุก ทริปกินข้าวและคลิปสุดสวีท ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ จากสื่อและชาวเน็ต แต่ก็ยังไม่ประกาศคบกันค่ะ ในปี 2565 ตงตงได้ขอเบสเป็นแฟนด้วยการเซอร์ไพรส์หวาน รับวันที่ 1 เดือนมกราคม ปี 2565 เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ความสัมพันธ์เป็นที่รับรู้ต่อสาธารณชน ได้โชว์หวานกันเรื่อยมาค่ะ จนกระทั่งปลายปี 2565 มีข่าวลือว่าความสัมพันธ์ของตงตงและเบสเริ่มสั่นคลอน แต่ทั้งคู่ก็ได้ปฏิเสธค่ะ ส่วนในปี 2566 นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ ตงตงและเบสก็ได้ออกมาสยบข่าวลือ ด้วยโมเมนต์ฉลองรักหวานในวันวาเลนไทน์นะคะ และในเดือนเมษายน เบสก็ลบภาพคู่จนเกลี้ยงอินสตาแกรม แถมยัง unfollow ตงตงอีกด้วยค่ะ งานนี้นะคะ ทั้งคู่จะแค่งอนกันตามประสาคนรัก หรือว่าจะมีปัญหากันจริงๆ ก็คงต้องรอฟังคำตอบจากทั้งคู่ดีที่สุดนะคะ และเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ผ่านปัญหาไปได้เร็วๆนะคะ